Toyota REVO Rocco นุ่มนวลหนึบนิ่ง ติดตั้งชุดช่วงล่าง Profender ชุดช่วงล่าง Profender ยกสูง 2 นิ้ว โช้คอัพหน้า Profender OE 2.5 Subtank ปรับ 8 ระดับ ติดตั้งคู่กับโช้คอัพหลังแบบ Piggyback ปรับ 8 ระดับเช่นกัน นอกจากนี้ยังทำการติดตั้งปีกนกยกสูง Profender ชุดช่วงล่าง Profender โช้คอัพหน้าโมโนแก๊สขนาดกระบอกลูกสูบ 2.5 นิ้ว มาพร้อมสปริง และโช้คแบบ Subtank ปรับ 8 ระดับ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง ลดอาการโคลง ติดตั้งชุดช่วงล่าง Profender นี่คือโช้คอัพหน้า Profender OE 2.5 ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ สามารถซับแรงดีดของสปริงได้ดี สปริง Progressive ของ Profender ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลสบาย ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งไปยังห้องโดยสาร กระบะ REVO Rocco อัปเกรดช่วงล่างที่เมิร์ด 4x4 ผู้แทนจำหน่ายชุดช่วงล่าง Profender บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 โช้คอัพ Subtank ปรับ 8 ระดับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถปรับแต่งได้ REVO Rocco ยกสูง 2 นิ้ว ติดตั้งปีกนกปรับองศา Profender ปีกนกปรับองศาแก้มุมศูนย์ล้อ ทำให้ขับขี่อย่างมั่นใจลดอาการเลื้อยอาการล่อนได้ ตั้งศูนย์ได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังลดแรงเครียดของลูกหมาก ปีกนกบน ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่ง ขับขี่อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังติดตั้ง ตัวบุชกันโคลงหน้า ที่มีขนาดลูกหมากใหญ่สามารถควบคุมระบบรองรับของตัวช่วงล่างได้ดี ช่วงล่าง Profender ยกชุดด้านหน้ากระบะ REVO โช้คอัพ OE ขนาด 2.5 นิ้วลูกสูบใหญ่แบบ Subtank ปรับ 8 ระดับ ปีกนกยกสูง Profender ในรถกระบะ REVO Rocco นุ่มนวลหนึบนิ่งขับขี่ควบคุมรถอย่างมั่นใจ ด้านหลังกระบะ REVO Rocco ติดตั้งโช้คอัพ Profender Subtank แบบ Piggyback ปรับ 8 ระดับ คู่กับแหนบเดิม โช้คอัพ Profender แบบ sub-tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน สามารถบรรจุแก๊สกับน้ำมันได้เยอะ สามารถเพิ่มค่า rebound ค่า compress ได้เยอะตาม ทำให้ควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดี ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง ทำให้ผู้โดยสารนั่งนุ่มนวลสบายหนึบนิ่ง ติดตั้งโช้คอัพ Profender Piggyback ปรับนุ่ม 8 ระดับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหน สามารถปรับแต่งความนุ่มได้ทั้งหมด 8 ระดับ โช้คอัพ Profender Piggyback ปรับ 8 ระดับ ติดตั้งในด้านหลังรถกระบะ REVO Rocco ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายขับขี่อย่างมั่นใจ โดยชุดช่วงล่าง Profender เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายชุดช่วงล่าง Profender บนถนนรามอินทราอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่ง และมีชุดช่วงล่าง Profender สำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สนใจติดต่อสอบถามเมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 กระบะ REVO Rocco ติดตั้งชุดช่วงล่าง Profender ยกชุด ชุดช่วงล่าง Profender ยกสูง 2 นิ้ว โช้คอัพหน้าโช้คอัพหลัง พร้อมกับปีกนกยกสูง Profender นี่คือปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับในโช้คหลัง Piggyback ปรับ 8 ของ Profender กระบะ REVO Rocco นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโดยชุดช่วงล่าง Profender ที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7